ทัพกระทิงดุสเปนจะตบขุนพลวิสกี้คว้า 3 แต้มสำคัญและขึ้นนำเป็นจ่าฝูงแต่เพียงผู้เดียวและวันนี้อยากให้อยู่สเปนกันไปยาวๆครับ สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆของนักเตะ .com ครับอยู่กับผมพีนักเตะครับวันนี้พี่จะมารีวิวฟุตบอลยูโรครับในฟุตบอลยูโร 2024 รอบคัดเลือกครับคู่ระหว่างสกอตแลนด์นั้นจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสเปนครับเตะกันในเวลา 01:45 ตามเวลาประเทศไทยครับสำหรับคู่นี้ผมคิดว่าสเปนจะชนะคว้า 3 แต้มแล้วก็ขึ้นเป็นจ่าฝูงแต่เพียงผู้เดียวได้ครับส่วนในเรื่องของอุปสรรคต่างๆนะครับตอนแรกที่เปิดมานะฮะเป็นอุปสรรคของครึ่งชั้นถึง1ชั้นครับแต่พอผ่านมาเรื่อยๆเริ่มจะเป็น1ชั้นเต็มๆนะครับอย่างไรก็ตามคิดว่าวันนี้อยู่สเปนน่าจะดีเพราะว่าอะไรครับอย่างแรกไปดูเรื่องของฟอร์มการเล่นในการเจอกันของทั้ง2ทีมก่อนครับสกอตแลนด์เคยเจอสเปนมานะครับใน3นัดหลังสุดครับไม่สามารถจะเอาชนะสเปนได้เลยครับเป็นสเปนที่ชนะไป2แล้วก็เสมอไป1ครับผลงานล่าสุดต้องย้อนกลับไปในปี 2011 ครับเกมนั้นเป็นสเปนที่ตบสกอตแลนด์ไป3-1ครับสถิติสเปนดีกว่าครับทีนี้มาดูฟอร์มครับอันนี้คู่นี้สูสีเสมอกันแต่ว่าสเปนเนี่ยขี่เล็กน้อยครับสำหรับในการแข่งขันฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกตรงนี้ครับฝั่งของสกอตแลนด์เนี่ยก็ชนะไซปรัสมา3-0ครับส่วนสเปนฟอร์มสวยหรูครับก็ตบนอร์เวย์มา 3-0 เหมือนกันครับนอร์เวย์ที่มีคนนำทัพ playmaker อย่างมาร์ตินโอเดการ์ดนี่แหละครับการชนะมาทั้งคู่ครับสกอตแลนด์ชนะไซปรัส 3-0 สเปนชนะนอร์เวย์ 3-0 ครับชนะในสกอร์เดียวกันแต่ว่าชื่อชั้นระหว่างไซปรัสแล้วก็นอร์เวย์เนี่ยนอร์เวย์ดูจะมีภาษีดีกว่าฉะนั้นการที่สเปนชนะมา 3-0 ก็จะดูมีภาษีดีกว่านี่คือเรื่อง2ครับและต่อมาคือเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของตัวผู้เล่นครับฝั่งของเจ้าบ้านสกอตแลนด์ของกุนซือสตีฟคลาร์กนะครับก็จะมีตัวดังๆจากพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นสกอตแม็กโทมิเน่ครับหรือจะเป็นคีแรนเทียนี่แล้วก็เป็นทางแอนดรูโรเบอร์สันแต่ว่า1ประเด็นครับคือแนวรับอาจจะดีกองกลางอาจจะดีตัวแต่เกมจะดีแต่ว่าในแนวรุกแหละครับการที่เขาขาดเชอดัมครับเชอดัมนะฮะมีปัญหาการบาดเจ็บในเกมก่อนที่ชนะไซปรัสมา 3-0 ซึ่งเกมนี้ก็น่าจะหมดสิทธิ์ในการลงสนามครับการขาดแนวรุกตัวสำคัญจะส่งผลในการยิงประตูอย่างแน่นอนอันนี้คือจุดด้อยของสกอตแลนด์ในค่ำคืนนี้ครับต่างจากสเปนของทางกุนซือนะครับเดลาฟรเอนเต้ครับมาในชุดใหญ่ชุดเต็มครับแล้วก็ชุดนี้ยังเป็นสไตล์ของการครองบอลตามสไตล์ของบอลสเปนครับและก็สามารถจะจัดชุดเต็มได้นะฮะโดยในแนวรุกก็จะมีทางอาบาโรโมราต้าครับยืนเป็นหน้าเป้าครับซ้ายขวาจะเป็นดานิโอโมแล้วก็กาบี้ครับนี่คือขุมกำลังจะเห็นได้ว่าสเปนค่อนข้างจะดีกว่าครับแล้วก็ด้วยเรื่องอุปสรรคตอนแรกที่เปิดมาเป็นครึ่งชั้นถึง1ชั้นนะครับแต่ว่าผ่านไปสักพักนะฮะมาในค่ำคืนแบบนี้เนี่ยเริ่มจะเป็น1ชั้นครับทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะเทใจไปอยู่ฝั่งสกอตแลนด์แต่ผมยังมองว่าการที่มันเป็น1ชั้นแบบนี้ครับควรจะไปอยู่ทางฝั่งสเปนครับวิเคราะห์นะครับทั้งเรื่องของสถิติสเปนดีกว่าครับการชนะในเกมก่อนสเปนก็เจอคู่แข่งที่หินกว่าก็ชนะมาได้ครับแล้วก็เรื่องของตัวผู้เล่นครับสเปนก็เหนือกว่าครับ คิดว่าเกมนี้สเปนสามารถจะชนะสกอตแลนด์ได้ในสกอร์2-0ครับ ฉะนั้นการที่มีอุปสรรค 1 ชั้นแบบนี้นะครับ ถ้าผมผิดพลาดเนี่ยอย่างน้อยก็เรียกว่าไม่เสียนะฮะ แต่ถ้าเกิดผมเข้าเป้านะครับ คิดว่าสเปนน่าจะทำกำไรนะฮะ ให้ความชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำหัวใจได้แน่นอนครับ และนี่เป็นการฟันธงนะฮะจาก P Preview นะครับ ติดตามได้สำหรับในคลิปต่อไปจากทางนักเตะ .com วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ